สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเล่นบาคาร่า การเล่นบาคาร่าให้มีประสิทธิภาพนะครับ เราก็ต้องดูด้วยว่าวันนั้นๆเทคนิคไหนนะครับ มันจะใช้แล้วได้ผลมากที่สุดนะครับ ผมก็มานั่งดูไพ่มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ คือการดูเค้าไพ่ปกติก็ค่อนข้างจะไม่ work นะครับ วันนี้มันเค้าไพ่มันค่อนข้างสเปะสปะนะ มันก็เลย ทำให้ไพ่เล่นยากนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นบาคาร่าด้วยทุนห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยที่คาสิโนสด เดี๋ยวผมจะเล่นที่ ซี ที แปดห้าห้า นะครับวันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ ซี ที แปดห้าห้า รอสักพักนะครับ สักพักเดี๋ยว ก็จะเข้ามาที่หน้าล็อบบี้ อ่ะเพื่อนๆเห็นไหม เค้าไพ่มันค่อนข้างที่จะสเปะสปะนะครับ ก็ดูยากนะ ถ้าเจอเค้าไพ่แบบนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะเล่นที่ห้อง จี ซี ศูนย์สาม แล้วกัน อ่า จะเข้าไปที่ จี ซี ศูนย์สาม นะครับ มาไม้แรกก็เสมอ จากที่ผมนั่งดูนะครับ เทคนิคที่ใช้แล้วค่อนข้างได้ผลวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเทคนิคการดู เค้าไพ่พยากรณ์นะครับ โดยการดูเค้าไพ่พยากรณ์ฝั่ง banker นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม เป็นขีดนะครับ น้ำเงิน แดงน้ำเงิน ถ้าเค้าไพ่พยากรณ์เป็นรูปแบบนี้นะครับ ผมจะแทงไปที่น้ำเงินเลย ห้าร้อย บาท หลักการดูก็ดูง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นสีเดียวกันหมดนะครับ ให้แทงฝั่งตรงข้าม ถ้าเกิดสีไหนเยอะแทงฝั่งนั้น อ่า เปิดไพ่มา เราก็ป๊อกเก้าครับผม ไม้นี้ก็กินชัวร์ๆอ่า บวกไม้แรกมาแล้วครับที่ห้าร้อยบาท อ่า พอไพ่ออกนะครับ ผลไพ่ออกนะครับ เค้าไพ่พยากรณ์มันก็เปลี่ยน เพื่อนๆเห็นไหม รอบนี้มันจะเป็นที่ แดง แดงน้ำเงินนะครับ ฉะนั้นไม้นี้ผมจะแทงไปที่แดงเลยนะครับ หนึ่งพัน บาท ผมจะเล่นด้วยเทคนิคการเดินเงิน Winning Martingale เหมือนเดิมนะครับ ผมชอบเทคนิคการเดินเงินนี้ เพราะว่า จากทุนน้อยๆนะครับ มันทำให้ได้กำไรแบบ ก้าวกระโดดจริงๆครับ ถ้าเกิดมันเข้าครับผม อ่า เขาศูนย์ครับผม อ่า เราสองแต้ม รอดไหม อ่า เขาบอดครับ แบบนี้เราก็น่าจะกินชัวร์ๆอย่าจั่วแปดก็พอ อ่า จั่วเอ็ดมา เรา บวกนะครับ ไม้นี้ได้มาอีกที่ เก้าร้อยห้าสิบ อ่า คราวนี้เพื่อนๆเห็นไหม เค้าไพ่พยากรณ์มันเป็น น้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินนะครับ เจอแบบนี้เราต้องแทงไปที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เราจะไปที่แดงนะครับ อ่า เดี๋ยวรอน้องหมวยเขาเปิดไพ่แป๊บหนึ่งนะครับ ดูสิมันจะเป็นเหมือนที่เรา คิดไว้หรือเปล่านะครับ เท่าไหร่ อ่าเขาศูนย์อีกแล้วครับ ของเราโอ้โหแต้มเดียวรอดไหมนี่ อ่าเขาบอดอีกแล้วครับอย่าจั่วเก้ามันก็พอครับโอเค แต้มเดียวก็กินครับ อ่าแต้มมากแต้มน้อยกินเหมือนกันนะครับ อ่าแต่ไม้นี้ จากที่ผมสังเกตนะครับมันจะชอบตัดนะครับ เวลามันถูกติดกันสามไม้มันจะชอบตัดไม้นี้ผมจะสวนหลักการนะครับ ผมจะไปที่แดง เพราะว่าตามหลักการของเรานะครับถ้าเกิดสีไหนมา เหมือนกันหมดนะครับเราต้องแทงฝั่งตรงข้ามแต่ไม้นี้ผมขอสวนครับผม สามพันแปดร้อย ดูซิจะเป็นยังไง โอ้โหเขาแปดแต้มตายละไม่น่าสวนเลย อ่ารอดครับโอ้โหแม่ง ไม่น่าสวนเลยนะครับแม่งเสียวเลย เดี๋ยวผมกลับมายึดหลักการดีกว่า สวนและเสียวเลยนะครับอ่าไม้นี้ผมไปน้ำเงินแล้วกัน ขอมายึดหลักการเดิมนะครับไม่สวนไม่สวนหลักการแล้วนะ แดงมาสามเม็ดนะครับเราต้องไปน้ำเงิน จริงๆบางทีเราจะเอา ความรู้สึกมา เลือกก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ทุกทุกครั้งนะโอ้โหสองแต้มรอดไหมเนี่ย อ่าเขาศูนย์อีกแล้ว อ่าสี่แต้มนะครับโอเคครับเขาจั่วสองไม้นี้เราบวกครับ อ่า แปลว่าหลักการของเรายัง ควรจะยึดต่อไปนะครับไม่น่าไปสวนมันนะครับ แหมสวนไปรอบหนึ่งเกือบตายนะครับโดนป๊อกแปด อ่ะตอนนี้เป็นน้ำเงินแดงแดงนะครับ แบบนี้ผมจะไปที่แดงดีกว่ายึดตามหลักการเดิมนะครับไม่สวนหลักการละ อ่า แดง เจ็ดพันหกร้อย ครับผม เจ็ดพันหกร้อยสิบบาท ดูสิจะมาไหมไม้นี้ ถ้ามานี่กำไรโตระเบิดเลยนะเนี่ย อ่าเขาห้าแต้มของเราล่ะ โอเคครับเราขี่นิดนึง โอเคครับเข้าจั่วสิบเข้ามานะครับ ไม้นี้เราบวกครับผม อ่า บวกมาที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบเก้า นะครับ หยุดดีกว่านะครับ ผมเริ่มเสียวแล้ว เมื่อกี้ก็เกือบตัดสินใจผิดไปนะครับไปสวนทีหนึ่งนะ เกือบตายนะครับไปถอนเงินกันดีกว่าครับ อ่า หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะถอนออกมาหมดเลยดีกว่า ถ้ามีแล้วมันอยากเล่นนะครับ นักเล่นที่ดีได้กำไรแล้วต้องหยุดนะครับ อ่า เดี๋ยวถอนออกมาหมดเลยนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบเก้า นะครับ โอเค อ่ะ กดยืนยันการถอนเงินไปเลยครับ แล้วก็รอสักพักครับ เดี๋ยวก็ คาสิโนก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของเราเลย เว็บนี้ฝากถอนเร็วครับ อ่า เห็นไหม มาละแป๊บเดียวนะครับ เข้าบัญชีของเราเรียบร้อย อ่า สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม